นี่นะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำงานจัดดอกไม้ที่วัดป่านาอุดมนะคะ นำทีมโดยคุณแม่แวว คุณครูอำนวยนะคะ และคุณยายๆที่วัดป่านะคะ งามไหมคะดอกไม้นี่ฝีมือยายนะคะ ไลฟ์สดแล้วค่ะ สวยไหมคะ คุณยายคะ ยิ้มหน่อย เห็นไหมนี่นะคะ ฝีมือคุณยายนะคะ นี่คุณแม่แววมณีนะคะ คุณยายจ๋า ยิ้มหวานๆนะคะ นี่นะคะ ฝีมือคุณยายๆนะคะ
ยิ้มกับฟันหลอ
นะคะ
ยังอายุ 7 ปีอยู่
โอ้ย นี่นะคะ อันนี้คุณยายนะคะ ตัวตึงของวัดนะคะ นี่แหละค่ะ ตัวสำคัญเลยนะคะ คุณยายนี่ ตัวเต็งตัวตึงค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ คนนี้ถ้าขาดไม่ได้จะไม่มีคนสวดมนต์ค่ะ ใช่ไหม ผู้นำนะคะ อุ้ย จะมาถ่ายสาวๆนะคะ อันนี้มาจากไหนคะเนี่ย สวยจังเลย นางงามเก่านะคะ คนเนี้ย อันนี้มาจากนาดอกไม้นะคะ นี่นะคะ งามๆนั่นนะคะ มาจากนาดอกไม้นะคะ สาวนาดอกไม้นะคะ งามค่ะ อันนี้นะคะ โดยคุณครูอำนวยนะคะ ดูจัดดอกไม้งามงาม คุณครูอำนวย อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ ขันอะไรคะ
เทียนส่องธรรมค่ะ
นี่สวยนะคะ นี่ขาดเพิ่นไม่ได้เลยนะคะ เพิ่นสำคัญมาก สวยนะคะ คุณยายคนสวยหันหน้าหน่อย ยิ้มหน่อย <laughs> มาตรงนี้อีก มาจากไหนคะนี่
มาจากนาดอกไม้จ้า
อ๋อ นาดอกไม้เหมือนกันใช่ไหมคะ ว่าแล้วมีแต่คนสวยๆ
หลวงปู่จันทร์จ้า
คนสวย หนูมาจากไหนจ๊ะ
หนูอยู่นาอุดมนี่นะคะ
อ๋อ หนูอยู่นาอุดม หันหน่อย หันหน่อย โอ้ย สวยค่ะ โอ้ อันนี้นะคะ อันนี้ก็ตัวตึงนะคะ
คุณครูผู้สอน
คุณครูผู้สอนทำใบสีนะคะ สวยมาก นี่นะคะ ที่เพิ่นทำสวยมาก ถ่ายทุกคนเว้นเรา ถ่ายทุกคน ทุกคนมีส่วน มา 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 ถ่ายค่อยด้วย ไม่ได้เห็นค่อยเลย ถ่ายคนอื่น นะคะ สวนเขาไม่มีอุปกรณ์เลยนะคะ ตอนนี้
ยก
นี่นะคะ ทุกคนมีส่วนร่วมกันหมดทุกคนนะคะ โมทนาสาธุบุญ
เจ๊ก็ไปเบิ่งผลงานเจ๊
ที่รวยแล้วก็รวยอีกนะคะ รวยซับรวยซ้อน นะ รวยซับรวยซ้อน รวยไม่บรรยะบรรยัง อ๋อ โอ้ อันนี้เขาทำสวยจุมุ สวยมาก จ้า จ้า ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า อ่ะ ไปเลย ใกล้ถึงเวลาแล้วจ้า